อ่ะสวัสดีครับมาเจอกับก๊อฟอีกแล้วนะฮะวันนี้กอล์ฟเพชรยนต์นะฮะจะมานำเสนอรถเข้าใหม่นะฮะกระซิบเลยว่ารถเข้าใหม่ไม่น้อยน้องๆป้ายแดงคันนี้นะฮะคันนี้ ก๊อฟอยู่กับเจ้า SUZUKI CIAZ นะฮะวันนี้นะฮะอยู่กับ SUZUKI CIAZ นะฮะ 1.2 GL ปี 2018 ไมล์แค่หมื่นโลไมล์แค่หมื่นโลย้ำอีกทีไมล์แค่หมื่นโลคันนี้น้องๆป้ายแดงนะฮะไม่มีอุบัติเหตุแล้วก็รับประกันไม่เคยกอไมล์ได้รถสวยป้ายแดงแน่นอนฮะตามสไตล์เพชรยนต์นะฮะคันนี้นะ เริ่มจากภายนอกเดี๋ยวมาแนะนำตัวรถกันก่อนเริ่มจากภายนอกนะครับคันนี้เป็นสีดำนะฮะคันนี้เป็นสีดำนะฮะกระจังหน้าโครเมียมฮะกระจังหน้าโครเมียมนะ SUZUKI CIAZ นะฮะทำไฟออกมาได้โฉบเฉี่ยวมากนะครับไม่ว่าจะรุ่นตัวบนตัวล่างของเขาเห็นไหมฮะเขาให้มาเลยฮะไฟโปรเจคเตอร์นะครับไฟโปรเจคเตอร์สีดำเงาเงาตัดกันมากนะฮะกระจังหน้าโครเมียมนะด้านหน้าดูดีมีสปอร์ต ด้านหน้านะฮะสวยงามกันเลยมาดูด้านข้างด้านข้างนะครับมาพร้อมกับ ขอบ 15 นะฮะมาพร้อมกับยางขอบ 15 เป็นยาง Bridgestone Ecopia เดิมๆจากโรงงานนะกระจกนะครับกระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถกระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถมือเปิดนะฮะสีเดียวกับตัวรถครับมาดูด้านท้ายครับด้านท้ายนะฮะ ด้านท้ายนี่ดูโฉบเฉี่ยวมากแล้วไฟสวยงามนะฮะด้านท้ายนี่มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยนะครับตัว GL นะฮะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยเลยตัวนี้นะครับไฟโดยทรงดูด้านท้ายโดยรวมแล้วถือว่าสวยงามกันเลยทีเดียวสวยงามกันเลยทีเดียวนะฮะเขาบอกเลยนะฮะคันนี้นะเดี๋ยวไปดูภายในกันว่าตัว GL คันนี้จะมีอะไรมาบ้างนะครับสำหรับ SUZUKI CIAZ GL คันนี้ครับ ภายในนะครับเปิดเข้ามานะฮะ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะฮะนั่งกระชับนะฮะ นั่งกระชับตัวมากไม่เมื่อยไม่ปวดหลังเพราะลองดันดูแล้วถือว่ากระชับตัวดีมากนะครับมาพร้อมกับพวงมาลัย3ก้านนะครับพวงมาลัยตัวนี้นะฮะมาพร้อมความปลอดภัยมีแอร์แบ็กมาให้นะครับมีแอร์แบ็กมาให้นะฮะตัวนี้นะ มาพร้อมกับเกียร์นะครับเกียร์ออโต้ CVT นะฮะเกียร์ออโต้ CVT ตัวนี้นะครับ นะฮะ สื่อบันเทิงนะครับ SUZUKI CIAZ ก็จัดมาให้เต็มนะครับจัดมาให้เต็มเลยนะฮะมีมาให้ครบพูดง่ายๆว่าพื้นฐานเนี่ยพื้นฐานของ Ciaz คันนี้ อะไรที่รถแบบรถแบรนด์หรูๆแบรนด์หลักมีนะฮะ Ciaz จัดให้เต็มนะแถมเพิ่มด้วยออปชั่นต่างๆนะเห็นไหมเห็นแอร์ไหมครับ แอร์ตัวเนี้ย นะฮะเพิ่มขอบโครเมียมเพิ่มความดูสปอร์ตมาให้นะฮะ ภายในเป็นสีดำภายนอกก็สีดำนะครับดูสปอร์ตนะฮะใครที่ชอบสีดำนะครับขอบอกเลยว่า รีบมาจับจองเป็นเจ้าของสำหรับคันนี้เดี๋ยวไปดูท้ายกับห้องเครื่องซึ่ง ไปดูท้ายกันก่อนนะ ไปดูความกว้างขวางของ SUZUKI CIAZ นะฮะเป็นไงฮะห้องโดยสารตอนหลังนะ เป็นไงกว้างขวางนะครับกว้างขวางนะ มาดูท้ายครับ สำหรับท้ายของ SUZUKI CIAZ คือจุดเด่นนะจุดเด่นๆเลยนะฮะ Ciaz เนี่ย confirm มาว่าเขาเนี่ย ทำที่จุสัมภาระนะฮะได้กว้างที่สุดได้กว้างที่สุดได้ใหญ่ที่สุดได้ใหญ่ที่สุดใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ได้ถึง3ใบนะ มาฮะมาดูครับกล้องแพนดูหน่อยครับว่า มันทำได้กว้างขวางจริงไหม นะฮะ กว้างขวางใหญ่โตนะครับกว้างขวางใหญ่โตนะโอ้โหรถสวยๆเดิมๆเลยนะท้ายเดิมหมดเลยนะฮะ ท้ายเดิมนะน้องสูดูตรงนี้ครับเป็นไงฮะท้ายเดิมนะครับท้ายเดิมนะ รถใหม่ๆสภาพป้ายแดงเลยนะท้ายเดิมหมดเลย ไปดูด้านหน้าห้องเครื่องกันครับ โอ้ห้องเครื่องใหม่มากสวยงามมากนะฮะห้องเครื่องตัวนี้นะครับตัวนี้ Ciaz นะครับมากับเครื่องยนต์นะครับ4สูบนะฮะ4สูบ 1,200 ซีซีเป็นอีโก้คาร์ประหยัดน้ำมันนะฮะ4สูบ 1,200 ซีซีคันนี้โอ้โห รอยอาร์ทุกอย่างนะฮะรอยมาร์ทุกอย่างอยู่ครบนะสายพานยังใหม่อยู่เลยนะ สายพานยังใหม่อยู่เลยนะฮะเห็นไหมครับรอยมาร์กต่างๆนะฮะอยู่ครบหมดเลยใครได้คันนี้ไปคุ้มมากคุ้มมากๆเลยครับ เดี๋ยวจะหาว่าเราโม้เดี๋ยวจะหาว่าเราโม้นะรอยมาร์กทุกอย่างอยู่ครบนะ อยู่ครบหมดเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับ Ciaz คันนี้นะ โอ้โหใครได้ไปนี่คุ้มแน่นอน คุ้มแน่นอนฮะ 1.2 GL ปี 2018 ไมล์ 10,000 กิโลนะครับเพชรยนต์เสนอขายอยู่ที่ราคา 39,000 บาท 39,000 บาทนะฮะใช้เงินออกรถแค่ 9 บาทใช้เงินออกรถ 9 บาทเท่านั้นเองสำหรับ Suzuki Ciaz คันนี้นะฮะใครที่สนใจอยากได้รถคันนี้ไว้ครอบครองนะฮะสามารถติดต่อกับได้ที่เบอร์นะครับ 062-916-6017 ย้ำนะครับ 062-916-6017 นะสำหรับวันนี้ก็เพชรยนต์นะฮะขอตัวไปก่อน